ครับสวัสดีครับผมอาสาสมัครทหารพรานเพชรร่มเกล้าวรรณศิรินะครับชื่อเดิมวันชัยวรรณศิรินะครับ ที่ร้องเรียนไปหรือทำเรื่องขอลุงแอปไปนะครับที่ให้ตามหาแม่นะครับผมรออยู่นะครับลุงแอปหายเจอนะครับขอบคุณมากครับ
ได้เจอแม่
เกิดมาไม่เจอเลยอยู่กับย่าอาเลี้ยง เขาบอกว่าแม่เนี่ยไปตั้งแต่ตอนผมห้าขวบพี่ชายหกขวบแล้วก็แกไปเลยคือพ่อแกจะเป็นคนอารมณ์ร้อนตีแม่เงี้ยก็คนที่บ้านบอกเออถ้าอยู่ไม่ไหวก็ไปอะไรประมาณเนี้ยแต่แกไม่รู้ว่าแกไปยังไงนะผมก็ไม่รู้หรอก
อืม
แต่อาบอกว่าแกก็ไปเลยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยผมก็ เกิดมาผมก็มันจำความได้ก็ไม่เห็นหน้าแม่เลยก็อยู่กับย่ามาตลอดครับ
แล้วมาเริ่มตามหาแม่ตอนไหน
ตอนที่ผมป่วยตอนปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยปีแรกที่ผมป่วย
อืม
แล้วพอผมมาดูเคสของพี่พี่หนึ่ง ผมก็เลยทักทักไปในในในข้อความในในนั้นแหละ
อืม
แล้วก็ทิ้งมาก็เลยติดต่อมาประมาณนี้ครับ ชื่อที่อยู่ในใบเกิดผมนี่แหละแค่นี้ครับ แล้วก็รูปที่อาที่น้องคายให้มาครับนั่นแหละ
อันนี้
นี่เป็นรูปแม่ครับ
เป็นมีกี่ใบคะ
มีใบเดียว
ใบเดียวใน
ไม่รูปตอนนี้รูปไม่มีแล้วผมผมถ่ายไว้อาอาน้องพ่อให้ไว้อาอยู่ที่หนองคาย
อืมเป็นใบเดียวในชีวิตที่มีเลย
ครับที่มีที่ที่เห็นเพราะผมดูดูตัวเนี้ยเขาโคงแม่กับผมเนี่ย จะเหมือนกันตอนยิ้ม เคยเคยไปที่อำเภอมาดูว่าชื่อเนี้ยอยู่ที่ไหน เคยดูแหละอายุมันไม่ใกล้เคียงผมก็เลยว่ามันคงไม่ใช่เลยเคยตอนนั้นเคยเจอที่ชลบุรีหรืออะไรประมาณอายุเจ็ดสิบหรือประมาณเนี้ยผมว่า คงจะแก่ไปผมก็เลยถามเลยถามอาที่หนองคายว่า พ่อกับแม่เนี่ยอายุห่างกันเยอะไหมเขาไม่น่าจะเยอะนะประมาณสามปี
อืม
ประมาณเนี้ยถ้าช่วงนั้นพ่อผมยังไม่หกสิบเลยแล้วที่ search เจอมันเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
อืม
มันคงไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะอายุมันต่างกันเยอะ
ก็คือมาเริ่มตามหาแม่ตอนที่ตัวเองรู้ตัวว่าป่วย
ป่วยครับยังไงก็เจอแม่สักครั้งก็ยังดีได้กราบได้รู้ว่าถึงจะแกจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ยังดีครับให้รู้ว่าเรายังมีญาติพี่น้องอยู่ไหมประมาณเนี้ย
อืม
เรื่องอาการป่วยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ป่วยก็โดย
ต้องรักษาตัวยังไง
ตอนนี้ผมก็หาหมอทุกเดือนรับยาทุกเดือนครับ ครับคืออะไร
เราต้องรักษายังไงอะครับ
ด้วยการทานยาอย่างเดียวครับผม
แล้วเราต้องกินตลอดไปอะครับ
ครับตลอดไปเพราะยังไม่มีโครงการหยุดยาแล้วก็มันยังหาสาเหตุของการป่วยไม่ได้ทั่วโลกเลยนะครับว่าโรคเนี้ยยังหาสาเหตุไม่ได้ อยู่เฉยๆมันก็เป็นก่อนที่ผมจะเป็นอ่ะผมวิ่งรอบสุขิรินเนี่ยวิ่งมาราธอนงานวันพ่อใช่ไหมครับ
อืมอืม
กับเด็กอายุ ไม่ไม่ถึงยี่สิบอ่ะตอนนั้นผมประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วผมวิ่งได้ที่สอง
อืม
ก่อนที่ผมจะป่วยนะ
อืม แล้วตอน
ก็วิ่งรอบสุกิรินอ่ะ
แล้วตอนนี้ได้กลับไปวิ่งอีกไหมคะ
ก็ยังวิ่งเล่นฟุตบอลฟุตบอลเหมือนปกติครับก็เล่นอยู่
อืมใช้ชีวิตปกติแต่แค่ต้องทานยามันเพิ่มขึ้น
ครับปกติ ครับแต่ ใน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 ความในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าผมไม่ป่วยนะผมก็เออทำงานปกติเข้าวงเข้าเวรทำงานทำเหมือนรุ่นน้องทุกคน
อ๋อ อ๋อ
ทำเหมือนกัน
คือมีแรงแล้วก็
ครับมีทุกอย่างเหมือน
กำลังกายปกติเลยสภาพจิตก็
ครับปกติครับ ก็ดีก็ก็มีก็สภาพจิตใจก็ดีก็มีแค่เออเรื่องเดียวที่ยังมันยังยังยังเป็น ปมเราอยู่เออคือเจอแม่เออครับ แต่ความเป็นลูกเนาะก็อยากมีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ
อืมอืมอืมแต่ก็แต่ก็รู้สึกว่ารักแม่เนาะถึงแม้จะจำไม่ได้
ครับ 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 ครับ
ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเจอตัวแม่นะคะ
ก็ดีใจก็จะกราบไปกอดแม่ครับ
แค่แค่พูดแค่นี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราตื้นตันเราดีใจแล้วเนาะ
ครับ
จะกราบแม่สักครั้งเนาะ
ครับ
การตามหาครั้งนี้มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังคือเราไม่เจอเขาแล้วค่ะ
ก็มันก็คงกันแล้วแต่บุญวาสนาครับไม่เจอคงไม่เป็นไรคงเราคงไม่มีบุญวาสนาได้เจอกับแกครับ
อืม แล้วถ้าอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเกิดว่า เจอแล้วแต่ว่าเจอเขาแค่แบบ
เป็นลูกใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรเราก็จะถ้ามีเวลาหรือว่าเรา ลาได้เลยได้เราก็จะบวชทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก
จะพูดอะไรกับแม่บ้าง
ก็บอกว่าก็รักแม่นะครับถึงแม่จะจากไปหรือจะ ไปด้วยสาเหตุอะไรก็ช่างก็ลูกก็ยังเป็นลูกเหมือนเดิมพ่อแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่เหมือนเดิมครับ
อืม อืมอืม พี่คะหนูอยากให้พี่อ่ะ เดี๋ยวหนูจะต้องไปเจอลุงแอป
ครับ
ทีนี้ลุงแอปนี่ไม่แน่ใจหรอกว่าลุงแอปเนี่ยจะเจอแม่พี่หรือไม่เจอแต่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ก่อนหนูอยากให้พี่เขียนจดหมายหาแม่หน่อยเป็นข้อความที่เราถ้าเราเจอก่อนเราจะได้ให้เอานี้ให้เขาอ่านก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ผมอยากเจอแม่ถ้าแม่ได้เจอทีมงาน ผมอยากให้แม่กับผมได้เจอกันนะครับ นี่ครับ รักและคิดถึงแม่ตลอดเวลานะครับ
เดี๋ยวให้ลุงเข้าไปไปหาข้อมูลก่อนไปดูว่ามีคนชื่อละเอียด ขุนวิเศษอยู่ที่ด่านขุนทดตามที่ลูกชายเนี่ยได้ได้บอกไว้ไหมว่าอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงไหนอยู่อำเภออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีข้อมูลยังไง